ก็สวัสดีทุกท่านครับผม อยู่กับช่องโกกามิวสิกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราลงงานขาวดำครับผม หน้าบ้านอีตู้ครับผม ขุมพลังก็จะเป็นสามแท่นเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือตรงนี้ครับผม เราต่อไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาครับผม มาดูครับผม เสียงจะเป็นยังไง ครับ ระบบที่ใช้ครับผม วันนั้นก็เป็น power ครับ เบสหนึ่งแท่นครับผม เสียงกลางหนึ่งแท่น แหลมหนึ่งแท่นครับผม ลงตู้เบสสามใบครับผม กลางสี่ใบครับผม แล้วก็มอนิเตอร์หนึ่งตัวครับผม สำหรับเก็บภายใน เพราะว่าพื้นที่มันโล่งครับผม ทีนี้เขากางเต็นท์เยอะครับผม แล้วก็ทำให้เก็บเสียงอาจจะบอดครับผม เราก็เลยเอาไปครับผม เป็นช่วงสุดท้ายครับผม ก็เลยว่าจะเปิดเพลงฟังครับผม วันที่ถ่ายคือวันสุดท้ายนะครับ นี่คือเป็นการทำบุญแจกข้าวแล้วครับ ก็เลยถ่ายทำให้ดูเล็กๆน้อยๆครับผม เผื่อให้ลงช่องครับผม มาฝากคนดู ฝาก FC หรือไม่ FC ก็ช่างครับผม ว่าเราลงนี่ครับ ข้างกองฟาง แบบบรรยากาศบ้านๆแล้วครับ กองฟางเขากำลังเอาฟางขึ้นครับผม มาดูขุมพลังที่ใช้เขาเราตู้ครับผมนี่ ตู้ก็จะประมาณนี้แล้วครับผม คนก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับ เพราะว่าพระเขาฉันข้าวเสร็จแล้วครับผม กำลังจะกลับบ้านอะไรประมาณนี้ครับ ก่อนเก็บโต๊ะ เก็บเต็นท์ เก็บเตียงส่งวัดครับผม ส่งถ้วยส่งชามครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม ให้ดูครับผม นี่ช่วงเช้าๆครับผม ประมาณไม่เกิน 9 โมงนะครับนี่ หน้าหนาวของแถวบ้านครับผมนี่ สำนักงานก็อยู่ใกล้ๆครับผม เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันครับผม ก็นานๆได้เข้ามานะครับ บ้านนี้ส่วนมากก็นานๆจะได้เข้ามา ปกติเข้ามาไม่ได้เลยครับผม เพราะว่ามีเจ้าประจำหรือเจ้าบ้านอยู่นะครับ แต่เผอิญว่ามันเป็นงานฉุกเฉินครับผม เขาเลยให้ผมมาครับผม
เนาะ เฮากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว กับผมแจ้งนำเรียนให้กับฝ่ายพ่อชายเฮาเนาะครับเนาะ ฝ่ายพ่อชายเฮา ฝ่ายพ่อบ้านเฮา ผู้ที่แข็งแรง หรือบ่แข็งแรง เฮาก็มาหยิบมาบายซอยกัน เฮามารื้อเต็นท์รื้อหยัง โต๊ะเตียง เก้าอี้ เอารถหกล้อมา จัดเตรียมออกไป แต่ว่าให้กินข้าวอิ่มแล้ว ทางฝ่ายแม่ครัวเฮาก็กินเสร็จเรียบร้อยก็ล้างถ้วยล้างชาม แต่ว่าถ้วยชามกรรมกรนี่เฮาเอาไปส่งมื้ออื่นก็ได้ หรือมื้อใดก็ได้ บ่เป็นหยัง ของมันเบา แต่โต๊ะเต็นท์นี่เฮาก็ต้องรื้อซอยกัน พี่น้องเฮากินข้าวแล้ว จักหน่อยผมก็สิได้ออกไปวัด เอานะครับเนาะ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งสามสี่หมู่บ้านเนาะครับเนาะ กับผมได้ฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ตั้งแต่มื้อวันที่ 9 วันที่ 9 ที่ 10 11 12 13 มื้อนี้ กับคำใดคำเว้าคำจา คำเว้าคำจาคำพูดผม อาจสิบ่ถืกอกถืกใจ หรือว่าไปผิดท่านแน่ ตรงนั้นตรงนี้ 10 นิ้วของกระผม ก็ขอกราบประทานอภัย คนเฮามันก็ย่อมผิดพลาดได้ เฮาอย่าไปถือสมถือสากันเด้อ บางครั้งผมก็อาจจะผิดพลาดแน่ ผิดพลาดแน่ เว้าพี่เว้าน้อง เว้าพี่ป้าอา พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ผิดพลาดตัวใด ก็ผมก็ขอกราบประทานอภัยไว้ ณ โอกาสนี้เนาะครับเนาะ กะสิบ่มีหยังเนาะบาดเนาะ ผมกะสิได้หยุดเสียงไว้ส่ำนี้แหละ กะสิประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องส่ำนี้ หลังจากนั้นก็เจ้าของเครื่องเพิ่นก็สิได้เก็บ หลายมื้อหลายคืนแล้ว สิได้เก็บเตรียมกลับบ้านกลับซองเนาะ ครับ กับผมก็ขอหยุดเสียงประชาสัมพันธ์ไว้ส่ำนี้ ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ หลังจากโชเฟอร์ส่งแล้ว ส่งคุณเจ้าแล้ว เฮาก็มีกับข้าวกับน้ำมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง มีหยังสู่กันกิน หมากพลูหูหลาหาสู่กันเคี้ยว เพิ่นว่าข้าวน้ำซ้ำปลาหาสู่กันกิน กินแล้ว